เมนูล้างตู้เย็น
เมนูล้างตู้เย็น
นี่แค่มันเป็นของแช่แข็งแบบเยอะมากๆวันนี้อะไร
แกงหน่อไม้กับแกงส้มแล้วกัน
ละลายน้ำแข็งต่อก่อนเดี๋ยวเราหุงข้าว โอ้ของเหลือเต็มเลยเหรอ
ส้มได้
เอาข้าวกินกับเหลือต่างๆดี
เฉียงใหม่จ้าดื้อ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 
ว่าอะไรเกลือ
แกงส้มมิกรวมหมดเลย ไม่เอากวนส้นตีนทิ้งเหมือนกัน
อืม ล้างบ้านเนี่ย
เริ่มแกงกะทิหน่อไม้กันก่อนใส่กะทิก่อน เครื่องแกงเผ็ด แตกมันแล้วเอามาใส่หมูกัน นี่เลยหากะทิเลยไม่ให้หมูมันแข็งปรุงเครื่องเลย น้ำมะขามเปียก ใส่หน่อไม้เลย เดี๋ยวแล้วใส่ใบโหระพากับใบมะกรูดเลย หอมมาก มาแกงส้ม เครื่องแกงเดือดแล้วเดี๋ยวเราเอาหมูใส่เลย อันนี้เครื่องเราผสมกันไว้หมดแล้ว มาชิมหน่อย อร่อยแล้วใส่ผักเลยอืม
เสร็จยัง
ชิมได้
ข้าวมาแล้ว
เอาอะไรก่อน
เอาเอานี้ก่อน
นี่อันนี้
อืม เอออร่อยว่ะ
หมูสามชั้น หอมใบโหระพาเนาะ
โคตรอร่อยเลยอ่ะเออคือกินกันสองคนเนี่ย
ก็เมนูล้างตู้เย็นเนาะก็คือลองแกงส้ม
อ่ะ
คือฟันหลุดเลยนะ
อร่อยมาก
ขอชิมบ้าง แกงส้มอร่อยอ่ะ
ร้อนแล้วก็อร่อยอร่อยมาก